เบิ่งพี่น้อง ฟัด ฮือเฮ็ดหยัง <laughs> ฮือท้องเฮ็ดหยัง หึ คนบ่ยอมหลับยอมนอน 3-4 ทุ่มแล้วนี่ฮะ เป็นจั่งใดจั่งบ่ยอมหลับยอมนอนแล้วนี่ฮะ เบ้ย เพิ่นน่ะ ผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ 10 กิโลแล้วครับผม นี่มัน 10 โลแล้ว โอ้ 9 โล เว้าผิดครับผม 9 โลพี่น้องเอ้ย 9 โลกว่าหน่อยๆ 9 กิโล 9 เดือน 9 กิโล โอ้ คักอีหลี มีแต่ละเลขเก้าเลยตัวเพิ่นเนี่ยเนาะ 9 โล 9 เดือน เกิดวันที่ 9 เดือน 9 ปี 2019 เสียอย่างเดียวบ่แม่นเวลา 9 นาฬิกา <laughs> เฮ้ย มันนานน้อย แต่ไม่น้อยแล้วนะครับผม เอา สวัสดีลุงป้าด้วย จ๊ะเอ๋ ดิง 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 อันนั้นนั้นนั้นเด อันนั้นนั้นนั้นเด มานะเอ้ย มานะ มานะเอ้ย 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 ตึง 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 อื้อหือ ทำไงอ่ะ ไอ้ยี่ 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 ไอ้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เพิ่นเรียกตา ฮะ มันตีลุงป้าให้หยัง มันลุงป้าเบิ่งอยู่ ฮะ พี่น้อง สินอนแล้วพี่น้อง แต่คันได้นอนอยู่ 3-4 ทุ่มแล้วครับ ดู ตาเพิ่นจะเป็นหน่วยใหญ่ เฮ้ย แม่นตาเบิ่งเฮาดีแต่เพิ่นบังหน้าไว้ แค่นั้นก็แม่นตาเพิ่นมาเบิ่งเฮาได้บัดนี้ หือ ทำท่าหลบอย่างนั้นก็แม่นตามาเบิ่งเฮา ตาเพิ่นหน่วยใหญ่แล้วก็ปั้นนี่ หือ หือ เนี่ย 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 ดูพี่น้อง ฟังเสียงมันเด่น <laughs> จะสั่งไงดี สำหรับคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนจ้ะ อันไหน ไหน ไหน ลาไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวพ่อเอาให้ เดี๋ยวหวัดดีพี่น้องกัน ดิง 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 อะ ดิง ดิง ยิ้มกัน ยิ้มกันเร็ว กันเกี่ยวอะไรพี่ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ